การประกาศเดินหน้าชุมนุมของชาวนาทั่วประเทศหลังรัฐบาลยอมปรับลดราคาจำนำข้าวเหลือ 12,000 บาทตามกระแสกดดันของชนชั้นกลางและฝ่ายค้านว่าโครงการดังกล่าวทำให้ประเทศได้รับความเสียหายหลายแสนล้านบาทซึ่งสวนกระแสกับประโยชน์ที่ชาวนาได้รับจากโครงการนี้ กระแสถาโถมถึงโครงการรับจำนำข้าวนักวิชาการอย่างธนวัฒน์ พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกลับมองว่าการปรับราคาจำนำจาก 15,000 บาทเหลือ 12,000 บาทอาจเป็นการหาทางออกและปรับตัวโครงการของรัฐบาลเพื่อหาจุดสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของชาวนาที่ต้องได้รับและรายจ่ายของรัฐบาลให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเหมาะสม
เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่ารัฐบาลเองก็พยายามเลือกจุดตรงกลางระหว่าง นะฮะ ผู้ส่งออกก็ขายข้าวได้เพื่อขายข้าวได้แล้วชาวนาก็จะได้มีข้าวที่จะเพาะปลูกและมีตลาดรับเพื่อประโยชน์ประชาชนที่จะได้รับรู้จากเศรษฐกิจที่มันยังดีจากการที่ชาวนามีงานทำมีการเพาะปลูกมีเงินมาจับจ่ายใช้สอยและผู้ส่งออกส่งออกสินข้าวได้บ้างเพราะผมว่ารัฐบาลเองพยายามมองโดยรวมนะครับแล้วก็มองโดยรวมถึงตัวหนี้สาธารณะของรัฐบาลถึงการใช้งบประมาณ
แต่หากถามถึงการตอบโจทย์ความเป็นอยู่ของชาวนาถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ไปแล้วขั้นหนึ่งเพราะชาวนานั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่ยังมีปัจจัยที่รัฐบาลจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจหลังจากนี้
สิ่งที่ไม่รู้คือมันมีการคอร์รัปชันจริงไหมเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตที่หลายคนเริ่มพูดคือว่าระบบถ้าเราจำนำข้าวด้วยราคาสูงมากเนี่ยชาวนาจะปลูกข้าวพันธุ์เบา ข้าวพันธุ์เบาหมายถึงข้าวไม่มีคุณภาพ4 เดือนเกี่ยว นะสามารถเน่าเสียได้ง่ายเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นการไล่พันธุ์ข้าวดีๆข้าวคุณภาพออกจากระบบการเพาะปลูก ซึ่งตรงนี้เป็นข้อสังเกตซึ่งยังไม่มีการพิสูจน์ชัดเพราะจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันมีทั้งข่าวดีและข่าว ไม่ดีปนอยู่ในโครงการจำนำข้าว
สอดคล้องกับนายยุทธพรอิสระชัยคณบดีรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเห็นว่าการปรับลดราคาจำนำที่รัฐบาลพยายามจะหาทางออกของปัญหาไม่น่าจะเป็นประเด็นที่ส่งผลต่อเสถียรภาพเพราะทุกนโยบายของรัฐบาลสามารถปรับให้อยู่ในจุดที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ทั้งสองฝ่าย
ถ้ารัฐบาลเนี่ยเสียอยู่ฝั่งเดียวนะรัฐบาลเนี่ยก็ปล่อยให้โครงการนี้ดำเนินไปเรื่อยๆนะโดยรัฐบาลผู้แบกรับภาระอย่างเดียวนั้นก็คงไม่ไหวนะครับแถวนี้รัฐบาลก็อาจจะเสียบางส่วน ชาวนาก็อาจจะได้น้อยลงนะแต่ชาวนาไม่เสียยิ่งกว่าเดิมแน่นอนนะครับก็อาจจะเป็นจุดสมดุลที่ทำให้สองฝ่ายนั้นเข้าหากันได้อยู่เหมือนกันครับ
การปรับลดราคาจำนำในโครงการนี้จึงเป็นเสมือนการปรับทิศทางการทำงานตามนโยบายเพื่อให้สอดคล้องกับปัจจัยภายนอกและรักษาผลประโยชน์ของชาวนาไว้ในระดับที่ไม่เดือดร้อน ดำรงฤทธิ์ยอดชลูด NBT News Focus